สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องนัดเย็ดเย็ดเย็ด Channel
It starts with
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try.
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคันเร่งไฟฟ้านะฮะ
Okay.
ค่าย MCU Max ก่อนอื่นเลยนะฮะผมได้ทำการดูรีวิวของกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ตัว MCU Max ตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวขึ้นอยู่เนี่ยนะครับผ่านทาง YouTube หลายๆช่องทางนะฮะ
Okay.
ซึ่ง ก็เลยเกิด ความอยากได้นั่นแหละ อยากได้มาใส่รถของตัวเองว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งรถผม remap ไปแล้วนะฮะ remap ไปแล้วแล้วก็แต่คันเร่งมันยังหน่วงๆอยู่นะฮะก็เลยต้องการให้เวลาเราเลี้ยว ครับ เวลาเราเลี้ยวผมอยากได้ตอนจังหวะ เพราะว่าผมเป็นคนติดเบิ้ลนะฮะ
Okay.
ติดเบิ้ล ติดเบิ้ล นะฮะติดเบิ้ลนะครับ ติดเบิ้ลเวลาออกตัวหรือเวลาเลี้ยวนะฮะอันนี้เป็นนิสัยของแต่ละคนนะครับไม่ใช่ของทุกคนไม่ใช่ว่ากระบะซิ่งทุกคนจะ ติดเบิ้ลนะครับ
Okay.
ทีนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูคือผมดูแล้วผมสั่งมาจากทางแอป Lazada นะครับแอปมันจะราคาอยู่ 1,990 นะครับเนี่ย ประมาณเนี้ย นะครับ ผมสั่งมามันรวมค่าส่งค่าจัดส่งอะไรทุกอย่างมันตกอยู่ที่ 2,000 กับ 20 บาทแต่คุณภาพยังไม่รู้นะครับคุณภาพยังไม่การันตีด้วยตัวเองว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับแต่ดูในรีวิวเขาว่าก็ว่าดีแหละ นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดินนางเดือ มาเปิดกล่องกันเลยนี่ กล่องนะครับซื้อมายังไม่ได้แกะนะ จริงๆก็แอบแกะไปแล้วแหละแต่ว่าอยากมาใส่กล่องรีวิวเหมือนเดิมนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่ะเปิดกล่องออกมาเลยครับนี่ เปิดกล่องมาแล้วนะครับ เปิดเข้ามานะครับจะสังเกตได้ว่าการแพ็คนะครับอันนี้ขอชื่นชมแฟลชเอ็กเพรสนะครับ วัสดุนี่ไม่เป็นรอยอะไรเลยนะครับไม่เป็นรอยเลยนะไม่เป็นรอยเลยนะครับเปิดเข้ามาอ่ะอันดับแรกนะครับจะเป็นกล่องเปล่าๆแล้วก็จะมี กล่องของคันเร่งไฟฟ้า อยู่ในนี้ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ กล่อง MCU Max นะครับ เห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ แสงไฟนะครับ
Okay.
เปิดออกมาปุ๊บ อันดับแรกที่จะเจอนะครับ อันดับแรกที่เปิดกล่องออกมาปุ๊บเจอเลยสติกเกอร์นะครับ สวยนะครับ สติกเกอร์ MCU Max นะครับ จะติดตรงไหนก็แล้วแต่ จะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่ แต่ตัวผมติดแน่นอนครับ เพราะว่าผมชอบสติกเกอร์นะครับ ติดแน่นอนนะฮะ สวยนะครับ ค่อนข้างสวยอ่ะเราวางไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่ะเราดึงสติกเกอร์ออก เราจะเจอ จะมีเขาจะตัดกระดาษให้พอดีกับตัวกล่องอะนะครับ พอเราเปิดออกมาแล้ว เราแกะออกมาครับนะแกะออกมาแบบนี้จะเจอกล่องนะครับ อันนี้กล่องตัวนี้นะครับ สวยนะครับ ต่างจากอันเก่านะฮะ เดี๋ยวผมเอาอันเก่ามาให้ดูนะครับ 1 2 อันเก่ามาแล้วเก่งไหมผมเสกมาได้ เก่งไหมฮะ
Okay.
ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องตัวเก่านะครับ อ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นกล่องตัวใหม่นะครับ ถ้าดูนะครับ ถ้าดูภายนอกนะครับ จะแตกต่างกันสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็น
Okay.
การประกอบชิ้นงานนะครับ การประกอบชิ้นงานจะต่างกันออกไปนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของตัวใหม่นะฮะ ข้อดีของตัวใหม่เลยนะครับ ชิ้นงานประกอบแน่นหนานะครับ
Okay.
อ่ะ แน่นหนานะ สวยนะครับ คงทนแข็งแรงกว่าตัวเดิมเยอะนะตัวเดิมมันจะหลุดง่ายไปนิดนึงนะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ อันนี้ตัวเก่านะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับตัวรู้สึกว่าตัวใหม่จะดูเล็กลง แต่ว่าวัสดุจะดีขึ้นนะครับ
Okay.
ซึ่งแตกต่างจากตัวเก่าอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับข้อเสียของมันเลยนะครับ ข้อเสียของตัวกล่องเลยหลักๆเลยนะครับ ทางโรงงานนะครับ หรือไม่ผมไม่รู้นะว่าทางโรงงานหรือว่าเป็นที่ขนส่งนะครับ เนี่ยมันจะหลุดออกง่ายเนี่ยไอ้ฝามันเนี่ยฝาปิดกล่องมันเนี่ยมันจะหลุดออกง่ายนะครับ เนี่ยมันเป็นแค่ไอเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นแค่เอาร้อนนะครับ แปะไว้นะครับก็ข้อเสียอันเก่าอีกนิดนึง ตัวนี้ผมซื้อมาใส่กับ D-Max นะครับ D-Max Euro 4 ปี 2014 นะครับ ซื้อมานะครับมันข้อเสียตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นตรงเนี้ยมันหลุดออกนะครับ ตรงเนี้ยมันหลุดออกแล้วผมไปจ้ำสายใหม่ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้ ก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อตัวใหม่เห็นรีวิวว่าตัวใหม่ดีนะครับ ตัวใหม่นะครับมีฟังก์ชัน AI อัจฉริยะเพิ่มเข้ามา ซึ่งจากต่างจากตัวเก่า ตัวเก่าไม่มีนะ ตัวเก่ามันจะไม่มีครับ แต่ถ้าอยากมีนะครับ อยากให้มันเป็นฟังก์ชันนะสำหรับคนที่ใช้ตัวเก่าอยู่นะครับ ทางเจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าให้คุณส่งนะครับ ส่งไปรษณีย์ไปเลยนะครับ ส่งไปรษณีย์ไปหาโรงงานเขานะครับ ผมไม่รู้หรอกโรงงานเขา บ้านเลขที่อะไรเลขแต่เขาการันตีว่าส่งไปแล้วเดี๋ยวเขาอัพให้เป็น AI ให้ฟรีนะครับ
Okay.
ดูจากช่องพี่เอ็มนั่นแหละนะ ตัวใหม่นะครับ พอเปิดกล่องออกมาเจอนะครับ นี่เหมือนกันนะครับกับตัวเก่า มีช่องเสียบแล้วก็มีปุ่มนะครับอัพแล้วก็เมนูเหมือนเดิม แล้วก็ไฟตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
Okay.
เปิดออกมาอีกนิดนึงนะครับ มันจะมีเจอสายนะครับ สายไม่รู้ว่าเหมือนกันกับตัวเก่าหรือเปล่านะอันนี้สายตัวใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นสายตัวใหม่ ยาวนะ ยาวตั้งแต่หน้าอกผมอะ
Okay.
จนสุดแขนเลยอะดูดิ ถือว่ายาวนะครับ ต่างจากตัวเก่า ตัวเก่ายาวไหม ไม่รู้นะ ตัวเก่าก็เท่ากันครับ สายก็เท่ากัน
Okay.
ตัวเก่านะ สายก็เท่ากันนะครับ แล้วทีนี้มาดูตัวใหม่รู้สึกว่าชิ้นงานจะดีขึ้น เพราะว่ามันจะมี ตัวหุ้มฉนวนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกหุ้มฉนวนหรือเปล่านะ หุ้มตรงนี้ฮะ ตรงปลั๊กที่จะเสียบเข้ากล่อง นะฮะ ปลั๊กที่จะเสียบเข้ากล่อง หุ้มค่อนข้างดีนะครับ ดีมากนะครับ เวลาเราดึงเนี่ย ก็จะกึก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 แต่พยายามอย่าดึงแรงนะครับ แต่ครับ เวลาเสียบนะครับ เสียบเข้ากล่องระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนหัวปลั๊กก็เหมือนกันนะครับ หัวปลั๊กเหมือนกันเลย นะฮะ หัวปลั๊กเหมือนกัน โอเค นะครับ สำหรับตัวใหม่นะครับ ผมชอบที่ผมชอบเลยนะครับ ที่ผมชอบคือมันเดินหอบนะครับ เดินหอบแล้วเพิ่มเสียงหอบนะครับได้ ซึ่งตัวเก่าผมยังไม่ได้ลองเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ นะครับ มันเดินหอบได้แล้วก็ ล็อกปิดควันได้นะครับ ล็อกการขโมยได้ปิดควันได้ คันเร่งรู้สึกจะเท่าไหร่นะ20ระดับหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ก็แล้วแต่ท่าน นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะซื้อตัวไหนนะครับ ซึ่งตัวใหม่อ่ะ ถ้าเลือกซื้อตัวใหม่มันก็จะดีหน่อย เพราะว่ามันมีระบบ AI แต่ถ้าคนที่ใช้ตัวเก่าก็ส่งกล่องไปอัพนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ
Okay.
ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เสียงรถ